ค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชม Isuzu D'max Hilander นะคะ รถกระบะปี ศูนย์ห้า ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา น้ำมันดีเซลนะคะ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลนะคะ เป็นตัวสูงจากโรงงานนะคะ สภาพหน้าตาแบบเดิมๆค่ะ คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าค่ะ สีสันรอบคันโดยรวมยังสวยงามอยู่นะคะ มีตำหนิก็เพียงตามอายุเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน ไม่เยอะนะคะ ล้อแม็กสวยค่ะ ดอกยางหนาใช้งานกันได้สบายๆ มาในราคาคุ้มๆนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ดูห้องเครื่องกันก่อนค่ะทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ คานหน้าสวยๆ สภาพแบบเดิมๆนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานี ส่วนเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อกันได้ ถ้าถูกใจยังไงโทรคุยกันได้โดยตรงค่ะ เจรจานัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนจากกันไม่อยากพลาดคลิปรถสวยๆ ราคาดีๆนะคะ กดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ